เพราะภาพนี้แท้ ๆ ที่คนมือบอน capture มิวสิกวิดีโอเพลงสะบัดของนักร้องสาวเอวอ่อนกระแต อาร์สยามแบบช็อตต่อช็อต จนดูเหมือนผ้าหลุดเห็นอวัยวะเพศอย่างชัดเจน เล่นเอาโลกโซเชียลร้อนฉ่า ร้อนถึงกูเอกสิทธิ์ผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ต้องออกโรงยืนยันเป็นการด่วน ว่าสาวกระแตใส่กางเกง bodysuit เซฟอย่างดีแล้ว และไม่ได้สร้างกระแสเรียกเรตติ้งแน่นอนค่ะ เพียงแต่ท่าทางการเต้นค่อนข้างแรงไปนิด ซึ่งล่าสุดค่ายอาร์สยามก็สั่งให้แก้ไขช็อตดังกล่าวออกแล้ว
เราก็มองว่าคนน่าจะไปมองตรงส่วนอื่น ไม่คิดว่าคนจะมามองช็อตยกขา งงงงจริงๆ คนส่งมาให้ดูเมื่อวานเราก็ตกใจอะนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะทำยังไงคืออย่างที่เราบอกไงว่าภาพเคลื่อนไหว สี่ นาทีกว่า มัน freeze เป็นภาพนิ่งได้เป็นกี่พันภาพอะเราไม่คิดว่าคนเขาจะไป freeze แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรายืนยันว่าเราไม่ได้แบบทำเพื่อโปรโมท
โอ้ยไม่ได้จงใจหรอกคือเอาง่ายๆถ้าเกิดเราจะจงใจเราจงใจเราให้น้องเขาฝึกเต้นที่แข็งแรงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเราเรามองว่ามันเราไม่เคยเราทำงานมาตั้งนานเราไม่เคยมีวิธีนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเรายังไม่ได้คุยกับกระแตนะครับซึ่งเราว่ากระแตก็คงต้องแบบรู้สึกเสีย self หน่อยๆอะไรเงี้ยชุดนี้ก็คือเรามั่นใจมากว่าน้องใส่ bodysuit เป็นเหมือนถุงน่อง
ถึงอย่างนั้นกรณีนี้ก็เป็นประสบการณ์ให้ผู้กำกับดังต้องระวังและรอบคอบยิ่งกว่าเดิมค่ะ ขณะที่สาวกระแตและผู้บริหารค่ายอาร์สยาม ก็เตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ